อันนี้ลูกค้าสั่งย่อแผงคอครับ ไม่เคยทำนะ ตัดไอเนี้ย ตัดไอนี้ย่นลงมาครับ เพื่อให้มันแผงคอมันสั้นลงครับ แล้วก็ใส่ท้ายเนียมเจาะครับ แล้วก็ตัดไอ้พวกหูเครื่องที่ไม่ได้ใช้ออกครับ ไปทำกันเลยครับ ตอนนี้ก็ตัดท้ายไปแล้วครับ ตัดท้ายแล้วแล้วก็ ไอหูที่ยึดที่ไม่สำคัญนะครับ ลูกค้าสั่งเอาออกครับเอาออกหมดแล้วครับ นะครับ ออกให้หมดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการตัดย่นแผงคอเอ้นะครับ เขาเรียกอะไรแกนคอปะ ลูกค้าต้องการให้เอาเลขนี้ไว้ครับผมจะตัดนี่เลย แล้วก็ทำบ่าลูกปืนข้างในใหม่ครับ ไปทำกันเลยครับ ตอนนี้ตัดแล้วครับกำลังจะทำอ่าเป้าลูกปืนครับ ขาให้ตัด ไปทำกันต่อเลยครับ อันนี้เสร็จแล้วครับย่นแผงคอครับ อันนี้ของเดิมที่ตัดไป พอดีครับกับอ่าเลขคอ พอดีกับเลขคอครับ เจ้าของยากได้แบบนี้ไปเดี๋ยวไว้เจาะกันต่อเลยครับ อันนี้เจาะแล้วครับ เจาะเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะทำเป็นทำแกนแผงคอแล้วครับ ไปทำกันต่อเลยครับ อันนี้เราจะมาตัดแกนกันนะครับ เดี๋ยวต่อไป ตัดแกนก็ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวไปอัดออกเลยครับ เอามาเลย อัดแกน อันนี้มันเป็นแกนสร้างของเขา ทำมาครับ เดี๋ยวเราอัดออก แล้วก็ตัดออกทำเกลียวใหม่ ไปอัดกันเลยครับ ตอนนี้ถอดแล้วครับ ไปตัดไปตัดกันเลยครับ ตอนนี้ตัดไปแล้วครับกำลังจะทำเกลียวใหม่ครับ ตอนนี้ก็โดนเกลียวเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็จะประกอบใส่กับแผงคอครับ ไปทำกันต่อเลยครับ อันนี้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาประกอบเข้ากับโค้งนะครับ อันนี้เสร็จแล้วครับ ตัด นี่แค่หมายเลขคอครับ ย่นย่นย่น อะไรนะ แกนคอครับ สนใจสอบถามได้ครับ ราคาไม่ถูกอย่างที่คิดครับ แพงจริงครับ ไอ้นาหมี